Welcome to Bangkok, 47. Ken Morgan has booked the Queen Suite but has yet to check in. You will find him in and around the restaurant. Oddly enough, Jordan Cross seems completely unaware of his presence. Cross and the class have set up a recording studio in the Emperor Suite on the third floor. Private security around Cross and his entourage is highly capable. Still, I'm sure you can find your way into his inner circle. After all, today is Jordan Cross's 27th birthday. The age when rock stars die. Good luck, 47.
โอเค สวัสดีครับ ผมถ้วยกระดาษ วันนี้เราอยู่ที่กรุงเทพนะครับผม นี่ก็เป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผม นั่นก็จะเป็น เหมือนเขาบอกว่าวัดอรุณนะครับ ผมก็ไม่เคยไปใช่หรือเปล่า เราอยู่ที่ โรงแรมหิมพานต์นะครับผม วันนี้เราจะมาจัดการกับล็อกสตาร์นะครับผม โอเค เนื้อเรื่องจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ เป้าหมายของเราคือสองคนนี้ครับ นี่ครับ จอร์แดนครอสนะครับ แล้วก็เคนมอร์แกนนะครับผม คนนี้จะเป็นล็อกสตาร์นะครับ เหมือนเขาจะ ฆ่าแฟนสาวของเขานะครับ ที่เป็นนักแสดงนะครับ แล้วก็พอเขาฆ่าแฟนสาวของเขาเนี่ย พ่อของเขาก็เลย ส่งเขามากักเอ้ยไม่ใช่กักตัวเด เขาเรียกอะไร มาลี้ภัยไม่ใช่มาลี้ภัยเดเขาเรียกอะไร เหมือนมา เขาเรียกอะไรวะผมก็ เหมือนมาซ่อนที่นี่ครับนั่นนะ <laughs> พูดอะไรเนี่ยตื่นเต้นโอ้ปาก โอเคนะครับ ตามนั่นแหละ คนนี้ก็เป็นทนายเขานะครับ แค่นั้นแหละจบเราต้องจัดการทนายเขาด้วยนะครับ เนื่องจากว่า ครอบครัวของแฟนสาวของเขาที่ถูกฆ่าไปนะครับผม จ้างเรานะครับผม เราก็ต้องมาจัดการกับจอร์แดนครอสนะครับผมล็อกสตาร์ โดยวิธีที่ผมจะทำก็เหมือนเดิมนะครับผม อาจจะไม่ใช่วิธีที่เร็วที่สุด แต่ผมว่าเป็นวิธีที่คุ้มค่าที่สุดนะครับผม คือแบบยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวประมาณนี้นะครับผม แต่เราจะยิงคนแค่คนเดียวนะครับผม ผมมาทางนี้ครับ ทำตามผมได้นะครับผม พูดอะไรผิดๆถูกๆโอ้ ตำรวจคนนี้หันมาแล้วนะครับ รอก่อนแป๊บนึง รอให้เขาหันไปก่อนครับ ผมไม่ได้หยิบถังไอ้นี่มานะครับเมื่อกี้ ถ้าหยิบถังดับเพลิงมา ขว้างล่อได้นะครับผม ล่อให้เขาหันไป โอเค แล้วก็มาเอาชุดตรงนี้ครับ โดชุดเสร็จครับ ตอนนี้เราจะปลอมเป็นพนักงานทำความสะอาดนะครับผม แล้วก็อย่าลืมเก็บเงินครับ 3 บาทตรงนี้นะครับผม โอเค ปึ๊บ แล้วก็น้ำอัดลมครับ สำคัญมาก ไอ้ช่างคนนี้จะเป็นคนที่แบบ ขี้สงสัยนะครับผม ผมจะมาเอาคีย์การ์ดตรงนี้ ถ้าผมหยิบคีย์การ์ดไปปุ๊บมันจะมีปัญหาทันที ผมจะรอก่อนนะครับ ให้พนักงานคนนี้เดินไปฝั่งนู้นก่อนนะครับผม ผมค่อยจะหยิบ มันจะได้ไม่มีปัญหานะครับผม
Swap places with them in a minute.
มาดูกันที่ว่าผมจะ ทำเนียนได้ไหม เนียนไหม หันหน้ามาครับ โอเค เนียนครับ อ้าว ไม่เนียนแล้วครับ เอาอย่างนี้เลย ถ้าไม่เนียน ต้องรีบนะครับ หน้าเห็นไหม ตำรวจยังไม่รู้นะครับ เราจะไม่ฆ่าเขาครับ เราแค่ ทำให้เขาหุบปากเฉยๆนะครับผม วันนี้ปึ๊บ ผู้หญิงก่อนนะครับผม ผู้หญิงจะให้อยู่ร่วมกับผู้ชายไม่ได้นะครับผม เราต้องเอาเขายัดตู้ครับ ในความเป็นนักฆ่าเราก็ต้องเป็นคนดีด้วยนะครับผม เราไม่ได้ฆ่าเขานะครับ เราแค่ทำให้เขาหุบปากเฉยๆนะครับ งานของเราจะได้สะดวกราบรื่นนะครับผม ถ้าเขาแหกปากนี่งานของเราจะ รับรองงานเข้าแน่นอนนะครับผม โอเคเสร็จแล้วเราก็ไปต่อนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ออกเลยครับผม ทางเดิม ทางเดิมหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับผม คนละทางนะครับเนี่ย ไขควงนะครับ เราจะมาเอาไขควงตรงนี้ แล้วเราก็ไปเลยครับ กลับเลยครับ อย่าลืมไขควงนะครับ กับคีย์การ์ด2อย่างนี้สำคัญมากนะครับผม ไปครับ กลับ โอเค มาเริ่มกันสักทีนะครับผม โอ้โห กว่าจะเตรียมตัวเสร็จนะครับผม ผมว่าวิธีเท่าที่ผมเล่นมาเนี่ย ผมว่า map นี้นี่ผมใช้เวลาเล่นนานที่สุดแล้วนะครับผม ในบรรดา6 map นะ map นี้ผมน่าจะเล่นนานสุดแล้ว คือเล่นจนแบบ เล่นครบทุก opportunity แล้วนะครับผม ผมว่าวิธีนี้น่าจะคุ้มค่าที่สุดนะครับผม อาจจะไม่เร็วสุดนะฮะ แต่ก็คุ้มค่าที่สุด ก็ง่ายสุดอะว่าง่าย ไปเลยครับผม ไปทางนี้นะครับ ตามผมมา โอเคฝั่งนี้นะครับผม ระวังด้วยนะครับ มีคนขี้สงสัยเยอะ พนักงานดีเด่น ไม่มีอะไร ไปทำงานไป มาทางนี้ครับ ผ่านตำรวจ2คน เป้าหมายเรามายัง เป้าหมายเรากำลังนั่งชิลอยู่นะครับผม เรามาห้องนี้ครับ ห้องนี้ ปึ๊บ แล้วก็ รูดบัตรครับ รูดบัตรเสร็จก็เข้านะครับผม เราจะรอเป้าหมายของเรามานะครับผม ตอนนี้เป้าหมายของเรากำลังนั่งดื่มอยู่นะครับ เขาจะมาดูดบุหรี่ตรงนี้นะครับผม เราจะใช้เหรียญล่อเขานะครับผม เราจะโยนเหรียญล่อเขาแล้วเราก็จัดการกับเขานะครับ โดยเอา น้ำอัดลมปาหัวเขานะครับผม แล้วก็โดชุดเขานะครับ เขาจะเป็นใครเดี๋ยวผมจะอธิบายทีหลังนะครับ ตอนนี้ต้องรอไปก่อน เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไปเลยแล้วกันนะครับผม ตัดไปตอนที่เขามาเลยแล้วกันนะครับผม ตัดไปเลย โอเค โอเคนะครับ เหมือนจะมาแล้วนะครับผม เขากำลังจะสูบบุหรี่นะครับผม เราก็เริ่มแผนการของเราเลยนะครับหมอบครับ แล้วก็โยนเหรียญนะครับผม โยนพยายามโยนให้อยู่ในในนะครับผม ถ้าในมากเดี๋ยวตำรวจคนนี้จะได้ยินนะครับ โยนแค่ให้เขาได้ยินนะครับผม แล้วให้เขาเดินมาดูนะครับ ระวังการโยนด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืม น้ำอัดลมครับ เตรียมไว้ แล้วก็ ปาหัวเลยครับ โอเค ตำรวจไม่รู้นะครับผม โอเค เราก็เริ่มปฏิบัติการของเราได้นะครับผม คือคนนี้เขาเป็นใครทำไมเราต้องมาดูชุดเขานะครับผม เขาก็คือมือกลองนั่นเองนะครับผม เหมือนคนนี้เนี่ยจะเป็นมือกลองที่ชื่อเสียงดังมากนะครับผม เดินไปไหนก็มีแต่คนรู้จักนะครับ ขนาดประเทศไทยยังรู้จักนะครับผม โอเค ไปต่อเลยครับผม เสร็จแล้ว เมื่อกี้ไม่มีที่ซ่อนนะครับผม ผมก็เลยไม่ซ่อนนะครับ ผมก็เลยลากเขาไปไว้มุมโต๊ะนะครับ
Hello, Mr. De Silva.
มิสเตอร์เดซิลวานะครับผม ชื่อของเขา เราจะ ได้เห็นฉากที่47ของเราเนี่ย ตีกลองด้วยนะครับผม ตีกลองได้ห่วยมากนะครับผม
Mr. De Silva, how are you?
ยังว่าแหละเขาไม่ถนัดนะครับผม แต่ก็เนียนอยู่ครับ
Oh, hey, Mr. De Silva. Dixie Barrett was supposed to pick you up at the restaurant lounge. Huh. Oh, well, while you're here, who cares? Go right in, sir. I'm a big fan. You know, Death and Taxes are like my favorite band. Appreciate it.
โอเคนะครับ เหมือนบริการคนนี้เขาจะเป็นติ่งของเรานะครับผม โอเค จอแดนอยู่ในละจอแดนล็อกสตาร์ มันจะอยู่ข้างบนนะครับ ไปเลยครับ เราจะไปหาล็อกสตาร์นะครับ ตีกลองให้เขาดูนะครับ แล้วเขาจะชวนเราไปที่ลับนะครับผม เราจะจัดการเขาที่นั่นนะครับผม พอเราจัดการเขาที่นั่นเสร็จ เราก็จะได้จัดการกับเคนมอร์แกนด้วยนะครับผม
Hey, you want to have a peek inside? Why?
เหมือนมาผิดทางนะครับผม แค่เดินเลี้ยวมานิดนึงก็เสร็จแล้วเมื่อกี้
That is Jordan Cross, revered and reviled in equal measures.
โอเค
Do I know you? Oh, hey, you're Quentin's replacement, right? Abel Da Silva. Thanks for coming out, eh? Follow me.
เราตามเข้าไปนะครับผม เพื่อไปตีกลองให้เขาดูนะครับ แค่นั้นแหละ โอ้ฝั่งนู้น <laughs> เกือบลงนะครับผม
Jordan's the front man.
What's up, Abel?
เอเบิลเดซิวานะครับ ชื่อเต็มของเรา เราไม่ใช่ Agent 47 นะครับ มันคือเอเบิลเดซิวา
Everyone, this is Abel Da Silva. He's here to take over for Quentin.
เอเบลเดซิวา
Good to go.
Cool. So, what do you say, man? Get behind the kid, show us what you're made of.
สั่งอีกนะครับผม โอเค เราจะตีกลองกันแล้วนะครับ เราจะมาดูซีเกตตีกลองกันนะครับผม โอ้ถ้ามีกระเดื่องคู่น่าจะมันนะครับผม
<laughs> Yeah, man. Yeah, that was cool. All right, you're like some kind of machine, aren't you? Oh, man, nicely done. Why don't you walk with me, eh? There's something I want to show you.
After you.
เหมือนเขาจะมีบางอย่างให้เราดูนะครับผม ตามไปเลยครับผม แถวนี้มีไขควงให้เก็บด้วยนะครับ ถ้าไม่เก็บข้างล่างก็มาเก็บข้างบนนี้ก็ได้ แต่ผมไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหน ถ้าจะเก็บแถวนี้ก็ให้มาเก็บก่อนที่มาเจอกับจอร์แดนนะครับผม
Quentin leaving, but just don't expect her to roll out the red carpet. So just do your thing, do it well, and she'll soften up.
It's fine. Where are we going?
Atrium roof. Look, I want to pitch you something, and I don't want the others to hear. It's bad for morale.
พยายามอย่าเดินนำหน้ามันนะครับผม ถ้าเราเดินนำหน้ามันเดี๋ยวมันจะเดินกลับนะครับ อย่าเดินชนบริการด้วยนะครับผม บริการพวกนี้นี่ เขาเรียกอะไรนะ เอาใจยาก ต้องเดินแบบพอดีพอดีให้มันไปก่อนก็ได้ครับผม อีกคนหนึ่งมาช้าเกินไปผมว่าน่าจะพลาดแล้ว ถ้าพลาดนี่เดี๋ยวผมเริ่มใหม่นะครับผม ผมไปเดินสวนมันเมื่อกี้ก็เลยพลาดเลย โอเค ตรงนี้เราก็เอาไขควงออกมาเลยนะครับผม ไหนล่ะ ไขควงเท่านั้นนะครับ อย่างอื่นไม่ได้ ผมทำมาหมดแล้ว
So,
พอเขาเริ่มคุยกับเราเราก็แทงเขาเลยครับ แทงเสร็จแล้วก็ลากศพเขาครับ ลากมาตรงนี้นะฮะ แล้วก็ปล่อย แล้วเราก็มาอยู่ตรงนี้ บริการเขาจะยืนมาดูนะครับผม เพื่อไม่ให้ ดูสิเขาจะสงสัยไหม โอเคไม่สงสัยนะครับผมปกติมันจะเดินมาแล้วมันจะรู้ว่านายมันตายนะครับผม อีกคนหนึ่งอยู่ไหน เนี่ยกำลังเดินมาครับผมพอดีเลย เขาจะเดินมาแล้วก็หยุดโม้อยู่ตรงนั้นนะครับหยุดโม้กับคนอยู่ตรงนั้น เราจะยิงเขานะครับเนี่ยเขาจะหยุดโม้กับคนที่อยู่ตรงนู้นนะครับเสื้อเขียวๆ
That is Ken the Brick Morgan,
เราจะยิงเขาตรงนั้นนะครับผม
lawyer and corporate fixer.
พวกนี้ก็ยังไม่รู้อีกนะครับลูกพี่ตายแล้ว โอเคครับได้เวลาเป่าหัวมันครับ โอเคจบงานครับกลับเลยครับกลับทางนี้นะครับแนะนำ ไอ้คีย์การ์ดที่เราเอามาเปิดครับ ถูกทางเปล่า ถูกดิ โอเคเรามาทางนี้ครับลงล่างไปเลยครับรีบกลับครับก่อนที่จะถูกสงสัย ลงนะครับ เราจะมาโผล่ตรงที่เราขึ้นไปหา จอแดนนะครับล็อกสตาร์นะครับผม ตอนนี้กำลัง พวกตำรวจกำลังตามล่ามือสังหารนะครับผมไม่รู้ว่าเรานะครับผมเราเนียนมากนะครับผม เนียนกว่านี้ก็ก้นเด็กแล้วครับผม โอเคเสร็จแล้วครับภารกิจเราแค่นี้มีแค่นี้เลยครับลองไปเล่นตามกันได้นะครับเหมือนตำรวจคนนี้เขาอยากโดนนะครับ ขวางทางทำไม <laughs> ขวางทางทำไมอันนี้ก็ยืนเซอร์นะครับอ๋อหมอบหมอบ I'm sorry I'm sorry sorry เหรอ sorry เหรอ sorry เอาไปนอนไปนอนไปนะครับ อ๋อมาแล้วครับวิ่งมาเลยครับตำรวจพี่ตำรวจครับสงสัยอะไรตายไปครับผม นี่ร้องร้องครับร้องโอ้ my god อ๋อบั๊กด้วยนะครับผมติดบั๊กติดบั๊กติดบั๊ก police police เรียกตำรวจนะครับผมตอนนี้เรา กำลังถูกล่าแล้วนะครับ มาแล้วนะครับผม ตำรวจก็แห่กันมานะครับ โอ้เลี้ยงยากมากเลยครับถอยก่อนครับตั้งหลักตั้งหลัก หมอบตรงนี้ครับแล้วก็ ยิงครับ โอ้โหจะตายเอานะครับผม ไม่ไหวแล้วไปดีกว่า โอเคนะครับผมเกือบตาย เล่นอะไรเมื่อกี้ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมเอาไว้แค่นี้แหละวันหน้าผมจะพาไปที่ไหนฝากกดติดตามตามติด หน้าจอไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ